Park the Bus วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ ไทน์-แวร์ ดาร์บี้แมตช์ ศึกศักดิ์ศรีของชาวอีสานอังกฤษ ศึกแห่งความแค้นระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับซันเดอร์แลนด์ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี มันก็ยังคงมีพลังเปลี่ยนหัวใจของคนทั้งเมืองได้เสมอนะครับ เรามาฟังเรื่องราวของดาร์บี้แมตช์นี้กันนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Park the Bus ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาคุณไปเจอฟุตบอลในมุมที่ลึกกว่าการทำประตูทุกครั้งที่เปิดดู ไทน์-แวร์ ดาร์บี้แมตช์ ศึกศักดิ์ศรีชาวอีสานอังกฤษ นิวคาสเซิลปะทะซันเดอร์แลนด์ ทำไมเกมนี้ถึงสำคัญที่สุดแบบไม่มีเหตุผลใดๆนะฮะ ครั้งหนึ่งมันเคยถูกเรียกว่าดาร์บี้แมตช์แห่งความสิ้นหวังนะฮะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นแฟนบอลนิวคาสเซิล มันคือศึกที่ทั้งสองทีมกัดฟันสู้กันท่ามกลางความแร้นแค้นนะครับ เหมือนนักรบที่ลากกันลงเหว บนสนามที่แห้งแล้งไร้ความหวังนะ เกมที่ทั้งดุดันบ้าคลั่งและดูเหมือนจะไม่สำคัญอะไรกับโลกใบนี้ ยกเว้นคนที่อยู่ในเกมนั้นและเมืองนั้นนะฮะสำหรับพวกเขาเนี่ยมันคือทุกสิ่งทุกอย่างเลย จะอธิบายยังไงดีนะว่าเกมหนึ่งเกมเนี่ยจะมีความหมายมากมายขนาดนั้นได้ยังไงนะฮะ ทั้งๆที่ดูมันไม่น่ามีความสำคัญ ลองจินตนาการถึงเมืองใหญ่สองเมืองที่อยู่ห่างกันแค่ประมาณ สิบสอง ไมล์นะครับ บริเวณภาคอีสานของอังกฤษนะ นิวคาสเซิลและซันเดอร์แลนด์ ต่างฝ่ายต่างมีทีมเดียวในหัวใจ และต่างก็เกลียดอีกฝั่งเข้าไส้เลยนะครับ ทุกอย่างในชีวิตถูกยกให้เกมนัดเดียวที่ไม่ได้เป็นเกมที่เกมสำคัญในการลุ้นถ้วยแชมป์ลุ้นแต้มใดๆ ไม่มีอะไรเป็นเดิมพัน แต่ว่ามีเพียงศักดิ์ศรีของคนทั้งเมืองเลยนะฮะ นิวคาสเซิลกับซันเดอร์แลนด์เนี่ยเปรียบเหมือนเพื่อนบ้านที่จมอยู่กับความเงียบเหงานะครับ ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นมากนัก นอกจากการได้พังกันเองในสนามครับ ในเรื่องของความสำเร็จเนี่ยแทบไม่มีให้พูดถึงเลยซันเดอร์แลนด์ไม่ได้สัมผัสถ้วยใบใหญ่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะ ส่วนนิวคาสเซิลเองเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนจะมาได้แชมป์คาราบาวคัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะ ส่วนแชมป์ลีกซันเดอร์แลนด์ได้ครั้งสุดท้ายปี หนึ่งเก้าสามหก ส่วนนิวคาสเซิลต้องย้อนกลับไปถึง หนึ่งเก้าสองเจ็ด เลยนะ และตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยซันเดอร์แลนด์ก็เคยได้ไปเล่นบอลยุโรปแค่หนเดียวเท่านั้น มันเลยไม่ใช่เป็นเกมแห่งเกียรติยศหรือว่าเป็นเกมแห่งการลุ้นแชมป์ใดๆ แต่มันคือเกมแห่งความแค้นเลือดสาดระหว่างสองเมืองมากกว่านะครับ นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเนี่ยคือเดือนมีนาคม สองพันสิบหก ที่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ สองเดือนถัดมานิวคาสเซิลตกชั้นมี สามสิบเจ็ด แต้ม ส่วนซันเดอร์แลนด์รอดตัวอยู่เหนือพวกเขาแค่ สอง แต้มนะครับ เกมก่อนหน้านั้นในเดือนตุลาคมซันเดอร์แลนด์เพิ่งถล่มพวกเขา สามประตูต่อศูนย์ และนั่นคือชัยชนะนัดที่ หก ติดต่อกันของซันเดอร์แลนด์เหนือคู่อริ ถือเป็นสถิติที่ไม่เคยมีมาก่อนฮะ ในระหว่างช่วงนั้นเนี่ยซันเดอร์แลนด์ก็เอาตัวรอดอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้ด้วยการจบอันดับ สิบเจ็ด สิบหก สิบหก และ สิบเจ็ด อยู่แถวๆนี้นะฮะ พูดอีกมุมนึงเนี่ยซันเดอร์แลนด์อาจไม่เคยมีช่วงเวลาที่ดีกว่านี้แล้วก็ได้ แต่คำถามคือทั้งหมดนี้มันมีไว้เพื่ออะไรถ้าไม่ใช่แค่เพื่อความสะใจชั่วคราว ในโลกที่ทีมของตัวเองแทบไม่ไปไหนนอกจากวนเวียนอยู่กับโซนตกชั้นนะครับ ชัยชนะนัดแรกในช่วง หก นัดติดของซันเดอร์แลนด์เกิดขึ้นที่ไทไซด์นะครับ โดยมีเปาโลดิคานิโอผู้จัดการทีมในตอนนั้นเนี่ยถึงกับดีใจสไลด์เข่าฉลองอย่างสะใจกลางสนามนะจบเกมวันนั้นมีเหตุชุลมุนกันด้านนอกสนามอีกด้วยนะครับย้อนกลับไปช่วงฤดูกาลที่นิวคาสเซิลได้ไปเล่นยูโรปาลีกหลังจบอันดับที่ ห้า ในพรีเมียร์ลีกนะครับมันคือแสงสว่างเดียวในยุคของไมค์แอชลีย์เจ้าของทีมผู้สร้างแต่ความสิ้นหวังให้ทีมนะฮะถึงแม้จะได้ไปลุยยุโรปเนี่ยทีมของพวกเขากลับไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเวทีนั้นเลยนะอลันพาเดียวกุนซือในตอนนั้นเคยให้สัมภาษณ์ในปี สองพันยี่สิบ ว่าพวกเขาหมายถึงซันเดอร์แลนด์นะครับชนะเราแบบหมดรูปนั่นคือการตกกลับสู่ความจริงอย่างเจ็บปวดและสุดท้ายเราก็ลากตัวเองจบฤดูกาลได้แบบแทบจะคลานเข้าเส้นชัยนะโดยปีนั้นนิวคาสเซิลจบอันดับ สิบหก อยู่เหนือซันเดอร์แลนด์แค่ตำแหน่งเดียว พูดได้สั้นก็คือช่วงนั้นเนี่ยแฟนบอลนิวคาสเซิลเหมือนอยู่กับในหนังขาวดำที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังนะพอนิวคาสเซิลเลื่อนชั้นกลับมาในปี สองพันสิบเจ็ด ภายใต้การคุมทีมของราฟาเอลเบนิเตสซันเดอร์แลนด์กลับดิ่งลงตรงกันข้ามนะครับราวกับว่าพอไม่มีดาร์บี้แมตช์ให้ต่อสู้เนี่ยพวกเขาก็ไร้แรงผลักดันแล้วนะพอถึงปี สองพันสิบเก้า ทั้งสองทีมมาเจอกันซึ่งตอนนั้นซันเดอร์แลนด์ติดหล่มอยู่ในลีกวันส่วนทีมที่ส่งลงของนิวคาสเซิลก็ยังไม่ใช่ทีมชุดใหญ่เต็มตัวนะครับถึงจะจบลงด้วยชัยชนะ สี่ประตูต่อศูนย์ของซันเดอร์แลนด์ในเกมนั้นแต่มันกลับยิ่งตอกย้ำว่าแม้จะชนะก็ไม่ได้รู้สึกมีค่าอะไรเลยกับผลงานของทีมนะครับนอกจากความสะใจล้วนๆกระทั่งเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับซันเดอร์แลนด์ที่ตอนนี้กลับมาอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพแล้วได้เปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลใน เอฟ เอ คัพรอบสาม เกมนี้ทำให้คำว่าเกมแบบไม่กดดันเนี่ยถูกพิสูจน์ว่ามันไม่มีจริงนะฮะโดยเฉพาะเมื่อสโมสรเจ้าบ้านทำพลาดด้วยการตกแต่งบาร์ของฝั่งทีมเยือนด้วยสโลแกนของนิวคาสเซิลแถมยังแจกเครื่องดื่มฟรีเพราะระบบ ไวไฟ ดันล่มจนจ่ายเงินไม่ได้ต่างหากปิดท้ายด้วยการที่นิวคาสเซิลบุกมาชนะ สามประตูต่อศูนย์เหนือซันเดอร์แลนด์นี่ไม่ใช่ชัยชนะนัดที่หกติดต่อกันแบบในอดีตแต่มันก็ยังคงเป็นดาร์บี้แมตช์ที่ไม่มีวันลืมของทั้งสองทีมนะครับ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะแต่ถึงสองครั้งที่เอ็ดดี้ฮาวใช้คำว่าระดับความตื่นตัวของทีมนะฮะซึ่งถ้าเอาไปใช้ในวงสนทนาอื่นมันอาจจะดูเหมือนเป็นคำแปลกๆนะครับแต่ว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยก็เป็นคนพูดกับสื่อนะฮะในความหมายที่เขาสื่อเนี่ยชัดเจนมากก็คือการมีไฟในการลงสนามในเกมสำคัญแบบนี้ก็ต้องมีควบคุมระดับการตื่นตัวให้ได้นะครับห้ามแบบว่าห้ามให้ไฟลุกลามจนล้นจนเสียการควบคุมนะครับ ถ้าคุณกระตุ้นนักเตะมากเกินไปเนี่ยมันจะย้อนกลับมาทำให้พวกเขาเล่นไม่ออกเพราะมัวแต่คิดมากเราจะเล่นกับบรรยากาศแทนที่จะเล่นกับเกมนะครับและเกมแบบนี้ต้องใช้หัวเย็นๆนะฮาวให้สัมภาษณ์หลังเกมเสมอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น สองสอง ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไฟในใจก็ต้องมีถ้าไม่มีไฟเลยคุณจะไม่มีทางเล่นได้ดีในเกมแบบนี้นะครับนี่คือเรื่องของการรักษาสมดุลของทีมนั่นเองนะ หลังจากนั้นเขายังพูดอีกว่าระดับความตื่นตัวเนี่ยสำคัญมากๆเพราะมันมีทั้งแบบที่สูงเกินไปและต่ำเกินไปนะครับหากจะหาคำอธิบายความล้มเหลวของนิวคาสเซิลในดาร์บี้แมตช์ช่วงก่อนๆเนี่ย นี่แหละคือคำที่ใช่นะจะเป็นการการที่ว่าทีมมักจะเล่นด้วยอารมณ์ที่ถูกขันแน่นเกินไปจนแบบว่าล้นเกินไปนะฮะและบางครั้งก็ปล่อยให้ซันเดอร์แลนด์เนี่ยเล่นงานแบบไม่ทันตั้งตัว เรื่องที่น่าสนใจเนี่ยคือแม้จะพูดถึงการ overthinking หรือว่าการคิดมากเกินไป แต่เอ็ดดี้ฮาวก็ยืนยันว่าเขาเพิ่งพูดกับลูกทีมถึงเกมดาร์บี้เป็นครั้งแรกในห้องแต่งตัวหลังจบเกมกับเลเวอร์คูเซ่นนะฮะ และตรงนี้แหละที่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่ เพราะฝั่งซันเดอร์แลนด์มีเวลาทั้งสัปดาห์เต็มๆในการซ้อม เตรียมตัวและเผชิญหน้ากับแรงกดดัน แบบเฉพาะตัวที่มีแค่เฉพาะในภาคอีสานของอังกฤษเท่านั้นนะฮะ บรรยากาศที่ไม่มีทางหนีได้เลยในสัปดาห์แห่งดาร์บี้นะครับ ในทางกลับกันเนี่ยนิวคาสเซิลกลับเจอช่วงเวลาที่อัดแน่นไปด้วยโปรแกรมนะครับ พวกเขาเพิ่งกลับจากเกมยุโรป ร่างกายมีความล้านะฮะ แต่ก็ผ่านเกมใหญ่แบบนี้มาบ่อยจนวิธีรับรู้วิธีรับมือแล้ว พวกเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในบรรยากาศแห่งดาร์บี้แมตช์เต็มตัว แต่กลับกลายเป็นว่าอาจจะได้เปรียบจากการที่มีสมาธิกับสิ่งอื่นมาก่อนนะครับ เอ็ดดี้ฮาวเลือกจัดตัวเต็มสูบในเกมกับเลเวอร์คูเซ่น ซึ่งมันก็ทำให้คนสงสัยว่านี่เขาคิดถึงซันเดอร์แลนด์ไว้บ้างหรือเปล่านะ เพื่อให้พวกแข้งหลักเนี่ยได้พักเข้าจังหวะนะครับ เอ็ดดี้ฮาวไม่ได้บอกแน่ชัดแต่บอกว่าทีมชุดเดิมอาจจะได้ลงอีก ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนเป็นยังไง เรามีนักเตะดีๆรอโอกาสอยู่เหมือนกันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ เพราะซันเดอร์แลนด์ก็คือซันเดอร์แลนด์นะแต่ว่าตรรกะไม่เคยใช้ได้กับเกมดาร์บี้แมตช์แห่งนี้นะครับ และสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จบด้วยชัยชนะของซันเดอร์แลนด์ฮะจากการโหม่งเข้าประตูตัวเองสุดสวยของนิก วูเทอร์มาเดอร์นั่นเองนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของอังกฤษเนี่ยคือพื้นที่ที่คลั่งฟุตบอลสุดๆนะฮะเอ็ดดี้ฮาวกล่าวไว้นะครับทุกคนหลงใหลในเกมนี้และเกมนี้คือศึกแห่งศักดิ์ศรีเราเคารพมันและหน้าที่ของผมคือการทำให้นักเตะเข้าใจว่ามันสำคัญแค่ไหนซึ่งผมบอกได้เลยว่าทุกคนเข้าใจดีนะฮะ ผมคิดว่านี่จะเป็นเกมที่เราจดจำตลอดไปหวังว่าในทางที่ดีหวังว่าจะมีใครบางคนสร้างโมเมนต์ที่ทำให้แฟนๆของเราประทับใจมันคือเกมที่จะได้จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ของสโมสรนั่นแหละคือสิ่งที่เรากำลังไล่ล่าอยู่นะครับถ้าคุณคิดว่าเรื่องพวกนี้มันอาจจะฟังดูเวอร์เกินเหตุนะครับกลับไปดู ภาพปี สองพันสิบห้า ที่เจอร์เมนเดโฟยิงวอลเล่สุดงามใส่นิวคาสเซิลแล้วร้องไห้ไม่หยุดด้วยความตื้นตันฮะ น้ำตาของชัยชนะในดาร์บี้แมตช์ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยหรือจะให้หนักกว่านั้นก็มีช็อตที่อลันเชียเรอร์นะครับตำนานทีมชาติอังกฤษผู้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของลีกนะยังเคยสัมภาษณ์ไว้นะครับในเกมที่เขายิงจุดโทษพลาดในการเจอซันเดอร์แลนด์ปี สองพัน ว่าเหตุการณ์นั้นยังตามหลอกหลอนเขาอยู่จนถึงทุกวันนี้นะอาจจะฟังดูเวอร์ก็ได้กับคำว่าหลอกหลอนฮะอลันเชียเรอร์ว่าแต่ผมยังตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกนั้นอยู่เลยนะครับ แม้การยิงจุดโทษเข้าในเกมสุดท้ายของอาชีพในวันที่นิวคาสเซิลถล่มซันเดอร์แลนด์ สี่ประตูต่อหนึ่ง เมื่อปี สองพันหก จะช่วยให้เขาปิดฉากอาชีพได้อย่างสวยงามแต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะลบฝันร้ายก่อนหน้านั้นได้นะและนั่นคือความจริงที่ยากที่จะปฏิเสธนะครับสุดท้ายแล้วแม้เวลาจะผ่านไปกี่ปีแม้ทั้งสองทีมจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนดาร์บี้แมตช์แห่งภาคอีสานนี้ก็ยังคงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษที่นิวคาสเซิลและซันเดอร์แลนด์อยู่ดีนะครับไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ไหนที่จะมาลดทอนคุณค่าของมันก็ไม่อาจทำให้ความเดือดของสองทีมนี้ลดลงไปนั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามคอนเทนต์ของเรานะครับกดกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หรือกด Super Thanks ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ